ตัว winglet นี่ต้องบอกว่าสำคัญแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ แรง downforce ที่ช่วยกดตัวหน้ารถเนี่ยนะครับเมื่อความเร็วสูงๆ เพิ่มในเรื่องของการ handling ความเร็วประมาณ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ เนี่ยแรงกดก็จะเพิ่มมากขึ้นตามความเร็ว เพราะตัวลมมันจะมากดตัว winglet และกดหน้ารถลง
สามคำที่จะให้สำหรับ YZF R ไนน์ ก็คือมันสุดยอด
รถขี่ดีมาก แรง
ทำให้การควบคุมรถอย่างแรกเลยนะ เรารู้สึกว่ารถมันควบคุมง่าย การตอบสนองของเครื่องยนต์เองที่
ใช้งานได้ในทุกย่านเลยครับ
เพียวนะครับในเรื่องของ riding position ต่างๆ การเลี้ยวโค้งค่อนข้างที่ทำได้เร็ว
ตัวเฟรมด้วยนะครับที่ออกแบบใหม่เฉพาะ อาร์ เก้า เลยเนี่ยนะครับทำให้ท่านั่งเนี่ยขี่ง่าย รู้สึกได้เลยว่าเบามาก
มันใช่ขี่แล้วแบบห้ามตัวเองไม่ไหว มันวันเกินไป
เป็นครั้งแรกที่ได้ขี่เมื่อกี้เลยแล้วก็ฉลาดทุกอย่างฉลาดหมดเลย ไอ เอ็ม ยู คันเร่งทุกอย่างช่วยเราหมด ต้องใช้คำพูดว่าคล้ายๆกับ performance รถแข่งครับ
ก็ได้ลองหวด อาร์ เก้า เต็มๆนะวันนี้ที่สนามช้างบอกเลยว่ามันสะใจมากๆครับคันเร่งอัตราเร่งของเขาเนี่ยมามันมากๆมาได้แรงมากๆบิดติดมือสุดๆ
ประโยชน์สะใจให้กับ อาร์ เก้า มันสนุกขี่ง่าย น่าเลือกซื้อเลือกใช้ครับกับ Yamaha อาร์ เก้า